อ่ะโอเคงั้นวันนี้กลับมาเรื่องของตราสารหนี้กันดีกว่าครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าตราสารหนี้คืออะไรกันเนี่ยเห็นเขาลงทุนกันเยอะมาก
อืม โอเค ก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจ concept ของตราสารหนี้กันก่อนก็คือ feeling เหมือนกับบริษัทหนึ่งอ่ะเรียกว่าบริษัท A แล้วกันต้องการกู้เงินมาแต่ทีเนี้ยเขาไม่ต้องการกู้กับแบงก์อาจจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยที่แพงนั่นเอง ทีเนี้ยเขาเลยต้องการจะกู้เงิน แบบอื่นโดยที่บางทีเนี่ยเขาจะปล่อยเป็นเรื่องของตราสารหนี้มา ก็คือเขาจะเป็น feeling แบบปล่อยสู่เอกชนว่าแบบโอเค อ่าคุณให้เงินเรามาแล้วเดี๋ยวเราให้ผลตอบแทนคุณกลับไปเองอ่าทีนี้มันก็เป็น concept ง่ายๆที่ว่า เราปล่อยเงินกู้ให้กับอ่าบริษัทนั่นเอง ทีเนี้ย เราก็ต้องดูเรื่องของ grading ด้วยว่าจริงๆแล้วบริษัทเนี้ยที่เรามาขอยืมเงินเราอ่ะ อ่าเขาเครดิตดีไหมเขามีความน่าเชื่อถือแค่ไหนเช่นถ้าเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆอ่ะเราก็แทบจะแบบมั่นใจได้เลยว่าโอเคเขาไม่น่าบิดเราแน่คือเขาไม่บิดเงินเราหรอกเพราะว่าเขาเป็นบริษัทใหญ่มันก็เสียหายต่อเขาเนาะ แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติบริษัทที่เล็กๆอ่ะเขาอาจจะให้แบบผลตอบแทนเราเยอะมากเลยสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็ได้แต่ว่าคือแบบเขาอาจจะเอาเงินไปแล้วเขาไม่คืนเลยอย่างนี้ก็เป็นความเสี่ยงของอ่าการ อ่าลงทุนในเรื่องของตราสารหนี้เช่นเดียวกันก็ต้องดูเรื่องของ
ลงทุนนะครับ
grading ดี
อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วบริษัทใหญ่หลายบริษัทก็มีบิดเหมือนกันนะอาจจะต้องลองหาข้อมูลกันเองดูว่าบริษัทอะไรบ้างแต่ว่าช่วง
ๆอืม อ่า
สองสามปีที่ผ่านมาอาจถือได้ว่ามีหลายเจ้าที่บิด
อืม
นักลงทุนกันไป
อาจจะเศรษฐกิจไม่ดีอาจจะเศรษฐกิจไม่ดี
อาจจะเศรษฐกิจไม่ดีอะไรประมาณนี้อ่ะลองไปหาข่าวกันดู
อ่า
อ่า
ประมาณนั้นครับแต่ว่าอ่ะถ้าพูดอย่างนี้แล้วอะอยากรู้ว่าอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดของตราสารหนี้ เพราะว่ามันมีหลายเกรดเนาะเช่นแบบเกรดที่แบบได้ return เยอะก็เสี่ยงมากเกรดที่ return น้อยก็เสี่ยงต่ำแต่ว่าถ้าแบบเราแบบเป็นคนที่เอ้ยไม่ชอบความเสี่ยงเลยไม่อยากแบบโดนบิดเงินแบบแค่เพื่อนมายืมแล้วโดนบิดก็แบบไม่ไม่ได้แล้วอะอย่างนี้เราไปหาอะไรที่มันเสี่ยงต่ำที่สุดซึ่งโดยปกติแล้วก็คือตราสารหนี้ของรัฐบาลซึ่งเขาจะเรียกกันว่าพันธบัตรรัฐบาล
อ่า ซึ่ง
อืม
อย่างตัวพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย เราก็มีเหมือนกันเนาะประเทศไทย
อืม
หลายๆประเทศก็จะมีเพราะว่า
อืม
เราต้องมองว่าทุกประเทศอะอยากให้ infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานของทุกประเทศอะพัฒนาใช่ไหมเช่นแบบรถไฟฟ้าหรือว่าแบบเสาสัญญาณอากาศอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าให้คนในประเทศเขาใช้อะเขาก็ต้องการที่ทำให้ประเทศพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเขาก็เลยต้องออกพันธบัตรรัฐบาลมาเพื่อยืมเงินประชาชนนี่แหละเพื่อไปสร้างของใหม่ๆนอกจากการเก็บภาษีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาเงินของรัฐบาลเหมือนกัน
อืม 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 อืมแต่ทีเนี้ยถ้าพูดถึงพันธบัตรรัฐบาลอ่ะเราต้องเข้าใจ concept ของ risk free rate ก่อนคือมันเป็นความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดนั่นเองก็คือแบบแทบไม่เสี่ยงเลยอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่า
ใช่
คืออย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะ risk free ขนาดนั้นนะต้องอธิบายก่อนว่าไม่ใช่ทุกรัฐบาลก็จะ risk free เหมือนกันเพราะว่ามันมีตัวอย่างเช่นฝั่งของแอฟริกาที่อาจจะเป็นประเทศที่เขาล้มก็ได้แบบอาจจะซิมบับเวหรืออะไรอย่างงี้ที่อ่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าในอ่าประเทศที่อาจจะมีโครงสร้างของรัฐบาลที่ไม่แข็งแรงก็จริงๆอาจจะไม่ใช่ risk free ก็ได้การลงทุนกับพันธบัตรรัฐบาลก็อาจจะโดนรัฐบาลเขาบิดก็ได้
อ่าใช่แต่ว่าถ้าเราเทียบใน asset class เช่นหุ้นทองคำนู่นนี่นั่นไล่ไปเรื่อยๆเนาะไอตัวพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยถือเป็นสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงน้อยที่สุดแค่นั้นเอง
อืม ใช่ถ้าเทียบตาม ranking ถือว่าเป็นอะไรที่ safe มากๆแล้ว
ใช่เพราะว่า
แทบจะเหมือนถือเงินสดแล้ว
ใช่เพราะว่าก็คงไม่เห็นภาพเนาะว่ารัฐบาลอเมริกาจะล้มอะไรเงี้ยถ้ารัฐบาลล้มก็หมายความว่าประเทศนั้นก็ล้มไปด้วย
อืม อืม
ก็เกิดขึ้นได้ยากแต่มีโอกาสเป็นไปได้
อ่าแล้วก็คิดสภาพว่าถ้าล้มทีก็จะล้มต่อกันเป็นทอดๆซึ่งมันซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเกิดยากมาก เพราะว่าเขาก็จะพยายามพยุงไม่ให้มันล้มไม่งั้นเศรษฐกิจโลกก็พังกันพอดี
ใช่
อ่า
ซึ่งอ่ะเราลองมาดูเราจะมาเปรียบเทียบกันเดี๋ยวว่าอย่างไทยกับอเมริกาเนี่ยอันไหนมัน ดูดีกว่ากันหรือว่าไปซื้อที่ไหนอย่างตัวของเอ่อพันธบัตรรัฐบาลไทยอย่างเงี้ยเราก็สามารถซื้อได้ผ่านธนาคารเนาะต่างๆเลยที่เป็นชื่อดังอยู่แล้ว ในประเทศ มันก็จะได้อัตราการตอบแทนอาจจะประมาณหนึ่งแต่ว่าสมมติว่าเราอยากได้พันธบัตรรัฐบาลของ สหรัฐอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องไปซื้อกองทุนผ่านแอป บางแอปที่สามารถซื้อกองทุนของต่างประเทศได้
อืม
อาจจะมีกองทุนชื่อ เอส จี โอ วี หรือกองทุนชื่อ บี ไอ แอล
อืม
อ่าที่ถือรัฐบาลอ่าพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอยู่
อ่ะแล้วก็นอกจากนั้นจริงๆ concept ของการลงทุนในตราสารหนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะสินทรัพย์ทั่วโลกกำลังปรับตัวลงเพราะว่าอ่าสุดท้ายแล้วตัวของนี้มันเป็น risk free rate เนาะสุดท้ายแล้วถึงแบบราคามันอาจจะไม่ได้ขยับมากแถมมันจะได้ return บางทีถ้าสมมติถือเองนิ่งๆไว้แทนจะเป็นเรื่องของหุ้นหรือว่าคริปโตอาอาจจะเป็นอย่างมากคือทอง ทำให้สุดท้ายแล้ว rate มันค่อนข้างจะอาชนะ ตลาดละกันถ้าถ้าเทียบกับตัวอื่นที่กำลังลง เป็นเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจเช่นเดียวกัน แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันตรงที่ว่า อ่าจะเป็นเรื่องของตราสารหนี้ต่างประเทศ
อืม
อ่า
อย่างที่พูดไปตะกี้เนาะสมมติเราลงทุนในเอ่อตราสารหนี้อเมริกา ได้ห้าเปอร์เซ็นต์ในเมื่อไทยได้ประมาณหนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยสอง
อ่าหนึ่งสอง
หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอเมริกาให้ห้าเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆเราอาจจะไม่ได้ห้าเปอร์เซ็นต์นั้นทั้งหมดก็ได้เพราะว่ามันมีเรื่องของค่าเงินเนาะ
อืม อืม
ตอนแลกไปแลกมาหรือค่าเงินเฟ้อค่าเงิน
อืม
อะไรอย่างนั้น
อืม
เช่นแบบถ้าสมมติว่าดอลลาร์เขาอ่อน พอแลกกลับมาเราอาจจะได้เงินกำไรเป็นเงินไทยเนี่ยเยอะขึ้นแต่ถ้าดอลลาร์เขาแข็งอะพอแลกกลับมาเราก็ขาดทุนอยู่ดี
อืม อืมใช่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องดูที่ exchange rate ด้วยแล้วก็แบบต่างปัจจัยต่างๆที่มันอาจจะละเอียดยิบย่อย แต่มันก็จะเป็นเหมือนดาบสองคมเช่นเดียวกันว่าถ้าสมมติเวลาเราลงทุนในช่วงที่มันดีเราก็จะได้คูณสองแต่ถ้าสมมติช่วงที่มันไม่ดีก็คือเราอาจจะแบบฝากไทยแล้วคุ้มกว่าแล้วไม่ต้องเอาเงินไปต่างประเทศด้วยซ้ำไม่ต้องไม่ต้องไปเสี่ยงค่าเงินที่ต้องแลกไปแลกมาอืม
โอเค แล้วควรลงทุนที่ไหนดีอะไรอย่างนั้น ถ้าสมมติว่ามีปัจจัยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
ก็คือถ้าสมมติว่าเราคิดว่า ไม่รู้กูจะพูดอะไร มันไปไหนแล้วอะ
อืมก็จริงๆจบแค่นั้นก็ได้นะ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เราก็จะได้เข้าใจแล้วว่าตราสารหนี้เนี่ยมีกี่แบบ
อืม
ลงทุนได้ทั้งแบบกับรัฐบาล หรือว่าทั้งกับธุรกิจทั้งบริษัทอะไรอย่างเงี้ย
อืมภาพรวมเป็นแบบไหนบ้างอ่ะ
อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตาม YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ของพวกเราด้วย
ติดตามรอคลิปใหม่ได้นะครับ
อ่า ใช่ ถ้ามีความรู้ดีๆก็จะมาแชร์กันทุกอาทิตย์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ครับผมครับ